ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมกลับยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยเซียนหวยพารวยครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับจะพาพี่น้องครับผม มาติดตามเนาะครับเนาะครับกับ หวยหุ้นครับพี่น้องฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี ครับผมครับมาเบิ่งกันครับพี่น้องติดตามผลงานเนาะครับเนาะครับเมื่อวานครับบ่าวแหลมก็นำ หวยหุ้นครับผมมาให้พี่น้องได้ติดตามได้รับชมกันมื้อนี้ครับผมมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะว่าผลงานครับผมของบ่าวแหลมจะเป็นจังไดกันครับพี่น้อง ครับสำหรับฮานอยพิเศษครับพี่น้องครับ เลขเมื่อวานนี่ครับผมผลก็ได้ออกไปครับผมเจ็ดสองหนึ่ง ล่างหนึ่งเจ็ดครับผมเจ็ดสองหนึ่งล่างหนึ่งเจ็ดฮานอยพิเศษครับพี่น้องหลุดไปเนาะครับเนาะอ่ะไปเบิ่งครับผมกับฮานอยปกติครับผมฮานอยปกติครับเลขที่ออกเมื่อวานนี่เนาะครับเนาะเก้า สามสองล่างแปดเก้าครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นกันหรือเปล่าครับผมครับเลขวิ่งครับพี่น้องบ่าวแหลมฟันแปดเนาะครับเนาะครับ เข้าเต็มๆเลยครับผมครับสำหรับตัวฟันครับพี่น้องแปดเก้าครับผม แปดเก้ามาแบบตรงๆกันเลยครับพี่น้องอ่ะดีใจเนาะครับเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมผู้โชคผู้หมานครับผมครับ สำหรับครับผม ฮานอย วี ไอ พี ครับผม วี ไอ พี นี่ครับผมพี่น้อง เด็กกรีดกันเนาะครับเนาะครับฮานอย วี ไอ พี ครับผมครับเลขที่ออกครับเมื่อวานนี่พี่น้องสองศูนย์สองล่างหกสองครับผมครับสายวิ่งรูดครับพี่น้อง ครับ มา สองดิ่งกันเลยครับดีใจครับผมครับถ้าทั้งวิ่งทั้งรูดก็เยอะเลยแหละพี่น้องอ่ะดีใจนะครับเนาะครับถ้าเห็นแบบนี้ครับผมครับพี่น้องเห็นแล้วก็อย่าลืมกันเด้อครับพี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับเนาะครับกับผลงานครับผมของบ่าวแหลมที่นำมาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับได้ติดตามได้รับชมกันครับพี่น้องท่านใดครับผมครับมักชอบห้ามพลาดกันเลยครับพี่น้องครับ อย่าลืมครับผมแอดไลน์เข้ามาครับผมสนใจเข้ากลุ่มเนาะครับเนาะบ่าวแหลมครับผมมีแนวทางให้พี่น้องได้ติดตามได้รับชมกันครับผมอยู่เบิดมือครับผมอยู่ในกลุ่มเนาะครับเนาะครับได้เฮกันอยู่เบิดมือครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่อยู่ทางบ้านก็คอยเบิ่งคลิปบ่าวแหลมครับฝากพี่น้องครับผมกดแชร์กดไลค์ให้คนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์กันนำเด้อพี่น้องครับบ่าวแหลมขอกราบขอบพระคุณครับผมสำหรับการติดตามรับชมครับบ่าวแหลมก็ดีใจครับผมครับเบิ่งจากการรับชมของพี่น้องก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจเนาะครับเนาะครับอ่ะ สำหรับครับผมครับสองตัวกับสามตัวครับผมจับคู่เนาะครับเนาะครับแถวบ้านก็เอิ้นว่าสุยพี่น้องครับฟันสองเจ็ดเนาะครับเนาะเลขออกหกสองครับผมครับสุยไปแต้มหนึ่งครับพี่น้อง ครับ อ่ะ แม่นจังใดจังใดกะครับผมสิซุยหรือสิ เข่าเนาะพี่น้องกะกดติดตามไว้เด้อครับผมครับพี่น้องจะบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะโอกาสครับผมอ่ะสำหรับครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ที่พร้อมแล้วครับผมกะ เข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ ไปติดตามรับชมเบิ่งกันเลยครับผมว่ามื้อนี้ครับผมจะมีตัวใดกันบ้างนำมาฝากพี่น้อง ครับชัดเจนกันหรือเปล่าเนาะครับผมบ่ชัดเจนพี่น้องกะอย่าลืมกันเด้อครับผมคอมเมนต์เข้ามาบอกบ่าวแหลมนำ ขออนุญาตครับผม แต่งจักนิดนึงครับพี่น้องพี่น้องจะได้เห็นชัดๆกันถึงสามช่อง ครับผมครับบ่าวแหลมพารวยครับผมวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือมือนี้เนาะพี่น้องครับอ่ะไปกันเลยครับผมกับหวยหุ้นตัวแรกครับผมฮานอยพิเศษขออนุญาตเขียนแต่คำว่าพิเศษด้วยพี่น้อง ตัวที่สองครับผมฮานอยปกติ ครับสำหรับตัวที่สามครับผมฮานอย VIP ครับไปกันเลยครับพี่น้องบนล่างวิ่งรูดครับผม ตัวแรกครับผมฮานอยพิเศษฟันเก้าตัวเดียวครับพี่น้อง ครับ สำหรับครับผมครับตัวฟันเน้นๆให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะครับ ฟันไปที่ เก้าเก้า ไกลกันโพดว่าพี่น้องอ่ะขออนุญาตเขียนใหม่นะครับเนาะ ครับเก้าเก้า ครับสำหรับตัวกันตัวรองครับพี่น้องมีหนึ่ง สาม สาม หก หก เก้า ครับเบิ่งเลขสามตัวกันครับพี่น้อง หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เก้า เก้า หกเก้าเก้า ครับผม ครับพี่น้องเข้าใจนะครับเนาะ ถ้าเวลาเบิ่งคลิปครับผม ฟังบ่าวแหลมอธิบายไปนำพี่น้องก็จะรู้ครับผม ครับตัวแรกคือวิ่งรูดครับพี่น้องบนล่างตัวที่สองก็คือตัวฟันเนาะครับเนาะ เน้นๆตัวครับผม สามคู่นี้คือตัวกันตัวรองครับผม นี่คือเลขสามตัว อ่ะ ไปต่อกันเลยครับพี่น้องกับฮานอยปกติครับผม ปกติบ่าวแหลมครับผมฟันวิ่งรูดครับพี่น้องบนล่างวิ่งรูดครับศูนย์ครับพี่น้อง ตัวฟันเน้นๆเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์แปด เลขแปดนี่พยายามเขียนให้มันงามๆกว่านี้อยู่พี่น้องครับ เขียนมานี่ได้สี่สิบกว่าปีแล้วยังบ่งามอยู่ <laughs> มีแต่สินอนมากเว้ย อ่ะ ตัวกันตัวรองครับผม หนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์ ครับ คือบ่าวแหลมเว้าสู่พี่น้องฟังนั่นแหละครับผม ครับ ถ้ามาแบบนี้ครับบ่าวแหลมก็ย้านคือกันครับ ย้านเจ็ดมาเนาะครับเนาะ เพราะว่าครับคำนวณแล้วครับผม คู่ที่ได้มาครับถึงเป็นตัวกันเนาะครับเนาะ กะสถิติที่บ่าวแหลมเคยเห็นลักษณะนี้ก็คือเจ็ดจะมาแรงครับผม ครับ บางครั้งตัวฟันก็บ่มาก็มาตัวที่มันหลายๆอยู่เลขกันนี่แหละพี่น้อง ครับ ลองคอยสังเกตไปนำเนาะครับเนาะ ครับเบื้องเลขสามตัวกันเลยครับพี่น้อง หนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งศูนย์แปด เจ็ดศูนย์แปด ครับไปต่อเลยครับผมกับฮานอย VIP ครับพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดครับผม ฟันสามตัวเดียวเนาะพี่น้องครับ ตัวฟันเน้นๆสามแปดครับผม ครับตัวกันตัวร่องครับพี่น้อง สามเก้า หกเก้า สองเก้า ครับผม อ่ะ เบิ่งเลขสามตัวครับพี่น้อง สาม แปด สาม สาม เก้า สาม สาม หก เก้า ครับผม ขนาดบ่าวแหลมพยายามครับเขียนให้เร็วเนาะพี่น้องยังสิบนาทีละอ่ะ ตัวฟันครับพี่น้องครับเบิ่งกันเนาะครับเนาะครับขออนุญาตให้ไล่เอาเลย ครับ พิเศษครับพี่น้องวิ่งเก้า ฟันเก้าเก้าครับผมตัวกันตัวรองตามนี้เลยครับผม หนึ่งสามสามหกหกเก้านะครับเนาะสำหรับเลขสามตัวครับผม ครับไปต่อเลยครับพี่น้อง ครับผมฮานอยปกติวิ่งศูนย์ ฟันเน้นเน้นศูนย์แปดครับพี่น้องครับตัวกันตัวรองนะครับเนาะ หนึ่งเจ็ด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 ศูนย์ครับผม สำหรับเลขสามตัวก็ตามนี้เลยครับผม ครับสำหรับฮานอย VIP ครับผม บนล่างวิ่งรูดสาม ฟันเน้นเน้นสามแปด ครับสำหรับตัวกันตัวรองครับพี่น้องสามเก้า หกเก้า สองเก้าครับผมครับ สามตัวตามนี้เลยครับพี่น้อง ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่ติดตามรับชมกันอยู่นะครับเนาะครับบ่าวแหลมครับผมขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมที่ให้การสนับสนุนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคหมานปังๆกันกับ หวยหุ้นหรือว่าฮานอยเนาะพี่น้องเนาะครับขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับบ่าวแหลมขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม